แต่สองรอบไปแล้วแหละ มาแต่ว่าไปแล้ว
เอาหลักฐาน หลักฐาน
พวกคุณกำลังถูกแอบถ่าย เป็นถั่วแปบแบบนี้ค่ะทุกคน
จุดไฟ เพื่อความอบอุ่นให้แขก สีต่างกันมาก
อุ้ยดูมีสกินมันชาติมากเลยอะแต่ละคน
ทักทายทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกันนะคะยามค่ำๆนะคะ ตอนนี้เวลาเกือบหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ วันนี้ทำไมอุ้มมาดึกดึกนะคะ ก็เพราะว่า วันนี้นะคะ <laughs> แมวไม่อยู่ หนูร่าเริงมานี่ลอตตี้ลูก แมวไม่อยู่นะคะ หนูหนูอย่างเราร่าเริงค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มจะมีนะคะ เพื่อนๆคนไทยนะคะมา ปาร์ตี้นะคะ มากินข้าวนะคะ เล็กๆน้อยๆที่บ้านของอุ้มเองนะคะ ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำๆนะคะทำไมนะคะทำไมบอกว่า เอ่อ แมวไม่อยู่หนูร่าเริงก็เพราะว่าสวนะคะสามีของอุ้มเองทุกคนคะแกไปเยอรมันนะคะ เมื่อวานวันนี้แล้วก็วันมะรืนนะคะ ถึงจะกลับอุ้มก็เลยมีเวลาปาร์ตี้เต็มที่ สองวันสามวันค่ะ เมื่อวานนะคะ อุ้มก็พาทุกคนไปเที่ยวนะคะ ดู ร้านขายดอกไม้แล้ววันนี้นะคะ ก็เลยนัดกับเพื่อนๆว่าเออตอนเย็นนะ เรามาปาร์ตี้บ้านเรากันไหมเพราะว่าไหนๆสวก็ไม่อยู่นะคะ แล้วก็ก็คือทุกคนก็มีสามีกันแหละ แล้วก็สามีเขาก็อนุญาต ก็เลยบอกว่าปาร์ตี้บ้านเราละกันนะ คือแบบ นานๆจะได้ฉลองตอนค่ำๆคือคือจริงๆแล้วเป็นครั้งแรกเลยนะที่เราฉลองปาร์ตี้แบบเมี่ยงปลาเผานะคะอ่า หรือว่าปาร์ตี้อื่นๆอ่ะจริงๆเราเราไม่ได้มีปาร์ตี้ตอนตอนดึกเลยเพราะว่าแต่ละคนก็มีครอบครัวมีภาระหน้าที่มีลูกเล็กอย่างเงี้ยเนาะซึ่งส่วนมากเราก็จะเจอกันนานๆทีนะคะเป็นตอนกลางวันมากกว่าแล้วยิ่งตอนเนี้ยมันเป็นช่วงที่มันไม่ค่อยมีผักด้วยในสวนของเราก็ยังปลูกผักยังไม่ได้เนาะมันก็เลย เขาเรียกว่ามันมันต้องใช้ปัจจัยหลายอย่างกว่าที่เราจะได้รวมตัวกันนะคะแล้ววันนี้ก็เลยเป็นวันดีนะคะที่เราจะมารวม <laughs> รวมหัว รวมหัวบรรดาพวกมนุษย์แม่ทั้งหลายนะคะโดยการหนีผัวหนีลูกมาปาร์ตี้บ้านอุ้มนะคะถามว่าทำไมนะคะสวไปเยอรมันทำไมสวนะคะก็ จะบอกว่าสวนะคะเขาไปซื้อนะคะรถคันใหม่นะคะจริงๆก็ ไม่ได้มือหนึ่งนะแต่เป็นมือสองนะคะก็เป็นมือสองที่สภาพที่ค่อนข้างดีนะคะราคาก็พอโอเคนะคะไม่ถึงกับว่าเกินงบหรือว่า แพงเสียจนเราเอื้อมไม่ถึงนะคะก็ก็ก็ไม่ถึงขนาดนั้นแล้วก็ต้องเป็นรถหรูแบบแพงๆเป็นล้านๆแล้วก็ก็ก็ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะทุกคนสวเขาบอกว่า เธอฉันน่ะ ไปตามฝันของตัวเองเขาบอกว่าเขาอายุเยอะแล้วนะคะเขาอายุเยอะแล้วเขาอะอยากอยากขับรถคันที่แบบมันดีๆหน่อยสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมันดีกว่าที่เขาเคยมีมาอะไรเงี้ยอุ้มก็เลยก็แล้วแต่เธอนะอะไรเงี้ยถึงเธอเก็บเงินไว้ในธนาคาร เออถ้าเกิดอะไรฉุกเฉินขึ้นมาเราก็ทำอะไรไม่ได้กับเงินนั้นอยู่ดีอะทุกคนมันอุ้มก็เลยคิดว่าถ้าแกอยากเอาเงินตรงนั้นมาใช้ตรงนี้ก็ก็ ก็เอาตามใจเขาละกันนะคะตามใจเขาเขาเป็นคนหาเงินมาแบบ สี่สิบปีสี่สิบห้าปีอะไรเงี้ยถ้าเขาจะตัดสินใจก็ก็แล้วแต่เขาอุ้มก็ไม่ได้มีเหตุผลที่มาย้อนแย้งนะคะจริงๆก็เสียดายตังค์นะถ้าเทียบไปก็คันนี้ก็ประมาณ ก็ล้านต้นๆนะคะทุกคนล้านต้นๆถ้าเป็นบ้านเราก็ น่าจะรถคันนี้ราคาล้านต้นๆไม่น่าจะได้นะเพราะบ้านเราภาษีรถยุโรปนำเข้าค่อนข้างที่จะแพงนะคะแต่คันนี้ที่สาวไปซื้อก็ประมาณ สองหมื่นหกพัน ยูโรนะคะก็ไม่ถือว่าแพงมากก็แล้วก็ไม่ถือว่าถูกมากจนเกินไปเนาะก็ไม่ได้ว่าเปิดร้านนวดไม่ได้ว่าเปิดร้านนวดแบบสี่ห้าเดือนแล้วมีเงินถอยรถนะคะคันเป็นล้านไม่ใช่ค่ะนี่เป็นเงินเก็บนะคะของของแฟนอุ้มของสวเองนะคะในเมื่อเขาบอกว่าเออ เออน่าเธอก็มานั่งคุยกันเราก็เห็นใจเขานะก็เลยคิดว่าแล้วแล้วแต่เธอตัดสินใจแล้วกันฉัน ฉันก็ support เธออะไรเงี้ยเขาก็โอเคถ้าอย่างนั้นเขาก็ตัดสินใจเขาก็เลยไปเยอรมันนะคะทุกคนค่ะดอกไม้ดอกไม้ซื้อเองค่ะซื้อเมื่อวันก่อนนะคะซื้อเมื่อคลิปที่แล้วนะคะทุกคน ก็มันสวยดีดอกอะไรไม่รู้เรียกไม่ถูกหอมไหมไม่มีกลิ่นสวยแต่รูปจูบไม่หอมนะคะอุ้มก็เห็นสีสวยดีนะคะไหนๆก็เออมันจะถึงช่วงเขาเรียกว่า ช่วงสปริงแล้วก็อยากมีอะไรที่มันดูสดชื่นสดชื่นขึ้นมานิดหนึ่งนะคะโอเคเดี๋ยวอุ้มจะอบปลานะคะแล้วก็จะตำส้มตำรอพี่ๆเขานะคะเพราะเขาทำงานอยู่นะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้ง
สวยมากเลย ใช่แล้วก็
เมี่ยงปลาเผา อู้ กินข้าวแล้วติกินข้าว จุดไฟ เพื่อความอบอุ่นให้กับแขก อ้าวอันนี้ไม่กิน ตั้งกับข้าวไว้ก็ไม่กิน แม็กกี้ แม็กกี้
ไม่กี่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 
อู้ ไฟดับ
สอง เฮ้ย พลาเกมาสุเมกิ พลา เกสุเมกิ
ตามเข้าไปอีกตามเข้าไปอีก ตามเข้าไปอีกนะมึง ทุกคนค่ะทุกคนทำน้ำจิ้มกินเมี่ยงปลาหรือว่ากิน อะไรก็ตามแล้วแต่นะคะยังไงคะอุ้มอุ้มใช้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำมานานมากๆด้วยนะคะนั่นก็คือการใช้ถั่วแบบแบบสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ ในนี้ทุกคนค่ะมันก็จะมีเมล็ดงา มีมีถั่ว ต่างๆนะคะก็มีถั่วลิสงมีเมล็ดทานตะวันนะคะแล้วก็มีถั่วอะไรอีกไม่รู้นะคะสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะทุกคน หรือไม่ก็ถ้าไม่สะใจนะคะแบบว่ามันมันไม่มันไม่มันนะคะกินแล้วมันรู้สึกว่ามันขาดขาดอะไรไปก็เพิ่มงานะคะก็เป็นงาแท่งอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเนี่ยปกติเราก็จะใช้อย่างนี้ใช่ไหม ปกติเราใช้อย่างนี้นะคะแล้วก็ ใช้ตามปริมาณที่เราต้องการได้เลยนะคะอันนี้แพ็คเนี้ยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าดินาก็ตกประมาณ สามสิบสองบาทค่ะแพ็คเนี้ยประมาณสามสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะเป็นของที่มาจาก ประเทศรัสเซียนะคะเพราะว่ามีอย่างนี้แล้วก็ไปเข้าไปดูก็เป็นมาจากรัสเซียนะคะอุ้มก็จะใช้อย่างนี้ในการทำ น้ำจิ้มนะคะซีฟู้ดแล้วก็มีมะนาวใส่ผงนัวไปนิดนึงนะแล้วก็ใส่ ใครจะใส่รสดีนะคะแต่รสดีรสอาจจะเพี้ยนนะทุกคนแล้วก็ ตรงนั้นก็ใส่น้ำปลาปรุงรสตามที่เราชอบใจเลยค่ะเติมน้ำตาลลงไปอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เราจะชอบเลยนะคะ อันนี้จะถูกกว่าอันนี้ราคาแค่หนึ่งร้อยกับกับห้า
อุ้มนำส่วนผสมทุกอย่างมาปั่นรวมกัน มีกระเทียม มีรากผักชี ใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ ใครไม่ชอบกระเทียมก็ไม่ต้องใส่ มีผงนัวนิดนึงนะคะ แล้วก็มีรสดีแค่ปลายช้อนนิดนึง ใครไม่ชอบส่วนไหนก็ตัดออกไปเลยค่ะ น้ำตาลเพิ่มลงไป แล้วก็บีบมะนาวให้มันจิ๊ดจ๊าดจิ๊ดจ๊าดลงไป แค่นี้ก็ได้น้ำจิ้มนะคะ เมี่ยงปลาแบบแซ่บๆแซ่บๆมากๆจริงๆเลยค่ะ ลองนำไปทำตามกันดูนะคะ
พวกคุณกำลังถูกแอบถ่าย ไปรีบชาว ไป ฮะ โชเฟอร์ ฮะ
ลอตตี้ใจเย็นๆจ้ะ ฉันไม่ได้เจอเธอนานแต่เธอก็ใจดีนะ
เออวุ่นวายเลย
ท่องพลังเลย
พ่อหนูนี่กี่ผอมแล้วนะ
นี่ผอมเหรออะไรมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
พี่จิราไปตากผ้าก่อนใช่ไหม
กินกินทากิโยรบาตุตุสัน
เพราะว่าพี่เขามาให้พี่ตากผ้าให้เขาเอ้ยซักผ้าให้เขามาค่ะ นี่คือแขกคนแรกของเราเอาไหน
เราบ้านนี้มันไม่จะไม่โดนกัดใช่ไหม
ใคร
จะเกไม่กัดใช่ไหมรองเท้าอ่ะ
ถ้าเป็น leather อะกัด ถ้าเป็นหนังแท้กัด ถ้าธรรมดามันไม่กัดไปเข้าไปเดี๋ยวพี่เอาเอาตั้งให้
อย่ากัดนะสัว
พี่กัดมาตั้งสี่คู่แล้ว สี่ห้าคู่แล้ว
อย่านะ
แบบเปลี่ยนเครื่อง
เต้
ไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องเลยค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกล้องดิฉันตั้งอยู่นะคะ
ตั้งอยู่เหรอคะสวัสดีค่ะ ผู้ประการละออเลยอะไร
นี่เอาเอาหลักฐาน เอาหลักฐาน หลักฐาน
คุณลุงคุณลุงขึ้นมาอยู่บนห้องไม่ขึ้นแล้ว
มีแต่ใด
โอ้ย
โคล่าทำไมไม่ปิด ปิดจิมมี่ด้วยสิ ปิด
ปิดไม่ได้แล้ว
ไม่ทันแล้วอ่ะ
ปิดไม่ทัน
อืม
หนูซักผ้าให้ให้แล้วเห็นไหม
เห็นขอบคุณเจ้า อืม
แม่ค้าในอนาคต
ไม่ค่ะจ้ะฝึกมือไว้นะจ๊ะเอาทุกทุกอันจ้ะไม่ทิ้งจ้ะ
เหนียวไว้
เหนียวไว้เหนียวไว้
มีคนบางคนหิวมาก
อืม หนูเอาบ่วงมาอีกอันเนี่ย
อะไรนะ
บ่วงอะ บ่วง
มันคือเป้าหมายของเราเลยนะคะ
ทำไมเธอทำกับดักแบบนี้
อยากนินทาอยากนินทา
แต่บางทีมันต้องมีอย่างนี้จริงๆนะมันต้องมีกล้องแบบว่าแบบ ควบคุมพฤติกรรมตัวเองอะก็เลย
บอกเขาบอกว่าอย่านินทาใครนะเพราะว่าอัดคลิปอยู่ ทุกคนไม่พอใจไม่พอใจเป็นอย่างมากเลย เรื่องอื่นยังพอโอเค แต่เรื่องนี้แบบ เป็นอะไรที่ยากมาก มาค่ะ เอฟ ซี จริงๆเราขาดอีก
หนึ่งคน
หนึ่งสมาชิกอีกหนึ่งคน
พี่กิตไปแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวเขามา เรารอไม่ได้ เพราะว่า
กี่โมงแล้วคะสองทุ่มกว่าแล้วค่ะ
เราหิว
สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มกว่าจะสามทุ่มแล้วเออ
เดี๋ยวจะกลายเป็นว่า ได้
ดึก อ้าว ดึกดึกเดินเดิน
มองก็จะเห็น
พี่จิดาก็หักไปครึ่งหนึ่งก็เลยก็ได้ไหมพี่หักไปครึ่งหนึ่งให้หนูหักให้ไหมล่ะ
ฉันจะน้ำปานะเอานะคะ
หักมา
นี่ไง จบ จบข่าว
อืม
มาค่ะกินเมี่ยงปลาเผา
ขอบคุณเจ้า
ชนะมา
อืม
ชนะแหลมแล้วแหลมแล้ว
จุ้มจุ้ม จุ้ม
จุ่มจะได้ มีไข่ไหม ไอ้แบบจะได้ถ้าไม่กินก็เดี๋ยวไว้ให้แมวกับอันนี้ก็ได้นะ
อืม
อ่ะเอ็งยกอันนี้ไปถ้างั้นพี่อันนี้เอาอันนี้ นานๆเราจะได้มาสังสรรค์ อันนี้ อันนี้ไม่เคยออกบ้านตอนดึกเลยเนาะ
อืมไม่เคย
อันนี้ก็ไม่เคยตั้งแต่อยู่เซอร์เบียก็ไม่เคยออกบ้านตอนดึกแล้วคนนี้
อืมไม่เคยเหมือนกัน
ไม่เคย
อืม
เออ
เปิดซิงครั้งแรกเหรอคะ
เปิดซิง เปิดซิง มันไม่รู้จะไปไปไหนเนาะไม่รู้จะไปไหน
เออไม่รู้จะไปไหน วันนี้พ่อบ้านใจดีดูลูกให้
นี่พ่อบ้านใจดี ดูลูกให้
เขาเข้าที่แล้วนะ
ดูเป็นคนเรียบร้อยเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว ตัดออกพอแล้ว แค่นี้แหละคือแบบว่าเรามีปาตรงปาร์ตี้นิดๆหน่อยๆ
หมานอนหลับแล้วเหรอ
เอา เติมก่อน
เติมก่อนนี่ สวัสดี เอฟ ซี หรือยังคุณ
สวัสดีค่ะ
พี่บีพี่บีเพิ่งมานะแต่สองรอบไปแล้วนะ
เพิ่งมาแต่ว่าไปแล้ว
แก้วแก้วรั่ว
แต่ยี่ห้อนี้มันอร่อยดิ
อืมพี่ว่าอันเนี้ยอร่อยกว่าซื้อม้าดำม้าดำเนี่ย
หมีหมีนี่
ไม่มี
นี่มา
บ๊ายบาย
ไม่ม้าม้าดำอ่ะมันจะออกหวาน
เออ
แล้วหมีดำก็จะออกอีกแบบ หนึ่ง
มันจะฝาดแล้วมันแต่มันก็เข้มมากเข้มกว่าอันนี้ด้วยซ้ำไปในความรู้สึกหนู
I eat I'm not hear you.
เช้าเช้า
แต่ไม่มีอะไรเค็มแก้เดี๋ยวหนูไปเอามาก่อนนะ
ชิวลี
จูลี
ชิวลี Red water โอเค
อ่าบ๊ายบาย Good night.
ลากุโนด วันหนึ่งหนูก็แม่ง love you เป็นร้อยรอบกับผัวนี่แหละ ยิ่งเวลาผัวกินเหล้าแล้วมันมันตึงๆนะโอ้ยพูดแม่งเยอะฉันรักเธอมากเลย
นี่ ใช่อันนี้อันนี้ก็อันนี้เมาแล้วไงใครพูดมากพยายามจะรีบฟังไม่งั้นพูดเยอะรำคาญ
อ้าวเหมือนกันนี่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 
เดี๋ยวก็จะมาเคืองกูอีก
อันนี้อยู่บ้านที่ไม่เดินมาเลยโอ้ I love you อย่างนั้นอย่างนี้โอ้ฉันรักเธอมากเลยฉันตอนนี้กูอยากกลับบ้านกูคิดถึงมึงมากเลยเออก็
เออ
I love you too
พอเราบอกว่า I love you too เขาก็จะบอกว่า
Love you more ดูดิ
เฮ้ยเรานินทาผัวเราค่ะเรานินทาผัว
นินทาสามี
เขาก็จะบอกเขาว่าเขาก็จะบอกเราแบบว่า I love you more ไม่คมกุ้ยไม่คมเลยเวลาคุยกับสามีก็ต้องหวานไงเออ
นินทาผัว
นินทาผัว
อัดคลิปอยู่นะอัดคลิปอยู่
นินทาผัวเวลาผัวดื่มก็ต้องแบบบอกรักเป็นร้อยรอบ
แล้วแต่แต่วายเมื่อกี้ก็ไม่ได้นะเมื่อกี้ก็ทำไมอ่ะทำไมวายวายอยู่นั่นแหละ กินอยู่
กินข้าวอยู่
แล้วแล้วเราก็รู้นิสัยนางพอนางเมาอ่ะ
เดี๋ยวโทรเมื่อกี้เดี๋ยวเครื่องเดี๋ยวน้อยอกน้อยใจอีก
น้อยใจจริงอันนี้ตัวใหม่ที่ออกมาใหม่เนี่ยอันเนี้ย
เออซื้อมาจากฮังการี
เฮ้ยเซอร์เบียเซอร์เบียมีขายแล้ว
เออเหรอ
เออ
สตรอเบอรี่เหรอสตรอเบอรี่กับแตงโม
เออชิมไหม
ชิม
มันไม่มีแอลกอฮอล์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
เออตอนนั้นที่พี่กินนี่ก็ไม่ได้แพ้นี่
ก็ไม่มีแอลกอฮอล์ไหมเหรอ
ไม่มีไม่มีกินได้เป็นหมักยีสต์แบบไอ้นี่ไงเป็นแบบ cider อ่ะเอาแก้วนั้นเหลือแก้วใหม่
แก้ใหม่
แก้ใหม่นางไหม นินทาสารมีเวลาสารมีดื่มแล้ว
มันจะได้เวลาแบบ
รักเมียเป็นร้อยรอบ
รักกูเหลือเกินตอน
เมียก็บอกฉันก็รักเธอก็ที่รักรักมากเลยกูชีวิตนี้ไม่เคยรักใครเท่าเธอ
นินทาผัว
ฉันไม่เคยรักใครเท่าเธอเลยในชีวิตนี้อะไรอย่างเงี้ย
พอแล้ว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 
ฉันก็ต้องปากหวานเนาะต้องปากหวานมาก็ต้องปากหวาน
นี่ใช่ป่ะมีมี
อ่ะเราไม่ชนเราไม่ชนแก้วกันนะ
มา
ชนแก้ว
สวยมากเลยค่ะ
สวยแต่ละคนก็สวยงาม
ตัดกันมาก
ดูมีสกินรุนชาติมากเลยอะแต่ละคน
ดูดีมีสกุล
แต่ละคน
มีถุนมากเลย
หอม
หอมเออแต่สีมันน่ากินมากเลยนะ
ซื้อมาน้อยแต่ซื้อมากี่ปอง
หกเจ็ดนี่แหละ
นี่แต่มันมีแล้ว
แต่ว่าเซอร์เบียมีขายแล้วนะ แต่ว่ามันยังไม่ทำกระป๋องใหญ่ มันทำกระป๋องน้อย
อ๋ออันน้อยๆอ๋ออันครึ่งประมาณนี้
ใช่ มันศูนย์เปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
ไม่รู้เลยว่าไม่มีแอลกอฮอล์เนาะ
บ้านเราอ่ะมีไหมแบบเนี้ย
ไม่มีไทยอ่ะ ไทยไม่มีศูนย์เปอร์เซ็นต์
มีน้อยมีมีแล้วมีแล้วรู้สึกว่าช้างทำมี
มี มันไม่ได้
แต่แต่เขาไม่มีผสมอย่างนี้ไงยังไม่ฮิต
ไม่ไม่เป็นผลไม้ไง
ยังไม่ฮิต
มันมีแต่ไม่เป็นผลไม้
แต่ตอนนี้ไม่รู้อ่ะตอนนี้มันมีเยอะแยะเลยนะบ้านเราอะสารพัด
นะอืมแต่มันมันถ้าต่างจังหวัดมันจะหายากไง
สำหรับคลิปนี้พวกเราค่ะต้องขอตัวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้เป็นการถ่ายคลิปแบบ ง่ายๆค่ะแบบไม่มีสคริปต์แบบว่า นินทาผัว แต่ละคนนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ หากมีคำไหนที่มันไม่ค่อยสุภาพหรืออะไรหรือฟังแล้วมันไม่ค่อยรื่นหูแต่อย่างใดเนาะก็ต้องขออภัยนะคะ หากมีอะไรผิดพลาดไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวไปก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ แล้วก็คลิปต่อๆไปฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย